คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของการงานและการเงินค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 17 สิงหาคมถึง 16 กันยายน พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคมถึง 31 ธันวาคมนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์ค่ะ ว่าดวงการงานและดวงการเงินของชาวราศีสิงห์จะเป็นอย่างไรกันบ้าง จะมีอะไรเกิดขึ้นหรือเปล่า หรือว่าจะมีโอกาสได้เงินก้อนโตหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นดูดวงให้กับชาวราศีสิงห์กันเลยค่ะ มาดูคำทำนายการงานและการเงินให้กับชาวราศีสิงห์กันเลยค่ะ ได้ไพ่ Queen of Wands นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาค้าขาย ในเรื่องของการทำธุรกิจ ในเรื่องของการที่เป็นกิจการของตัวเองนะคะ คุณก็ยังทำหน้าที่หรือว่ากิจการของคุณก็ยังไปได้ต่อนะคะ ก็ยังอยู่ได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็เรื่อยๆค่ะ ก็ยังมีความมั่นคงอยู่นะคะ ยังพอไปได้นะคะ ในเรื่องของการทำมาหากินในเรื่องของกิจการของคุณค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่สี่ดาบนะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของหน้าที่การงานของชาวราศีสิงห์ค่ะ ช่วงนี้ก็ต้องพยุงหน้าที่การงานของคุณไปต่อให้ได้นะคะ คุณต้องรักษาในเรื่องของการทำงานในการทำหน้าที่ต้องเสมอต้นเสมอปลายทำให้มันไปต่อให้ได้ แล้วก็พยายามทำให้มันถูกต้องนะคะ ช่วงนี้ค่ะ พยายามอย่าคิดนอกกรอบนะคะ แล้วก็อย่าคิดทำอะไรใหม่ๆ คือรักษาหน้าที่การงานของเรา และทำหน้าที่การงานของเราให้ดีที่สุดนะคะ ช่วงนี้ค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่เก้าไม้เท้านะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์ค่ะ เงินก็จะมีเข้ามานะคะ เงินก็จะหาง่ายมีเข้ามาง่าย แต่คุณก็ใช้เก่งเช่นกันค่ะ เงินเข้ามาง่ายก็ใช้ง่ายนะคะ ไม่ค่อยเหลือเท่าไหร่ค่ะ มีเข้ามาก็ใช้จ่ายตลอด มีเข้ามาก็ใช้ง่าย จ่ายง่ายใช้คล่องนะคะ ช่วงนี้ค่ะ คำพยากรณ์ของชาวราศีสิงห์นะคะ ช่วงนี้ในเรื่องของการทำมาค้าขายในเรื่องของกิจการของเรา ในเรื่องของการทำธุรกิจค่ะ คุณก็ยังคงไปต่อได้นะคะ ยังมีความมั่นคงอยู่ ยังทำมาค้าขายยังไปได้เรื่อยๆนะคะ ยังอยู่ต่อได้นะคะ ในเรื่องของการทำธุรกิจค่ะ ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะ ช่วงนี้ต้องพยุงไปก่อนค่ะทำงานทำหน้าที่ของคุณให้ดีที่สุดนะคะ แล้วก็อย่าเพิ่งคิด โปรเจกต์อะไรใหม่ๆ อย่าเพิ่งไปเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุดนะคะ พยุง หน้าที่การงานของคุณไปต่อให้ได้นะคะ ช่วงนี้ค่ะ ส่วนในเรื่องของการเงินค่ะ ชาวราศีสิงห์หาง่ายก็ใช้ง่ายนะคะ ใช้เงินเก่งค่ะ ช่วงนี้นะคะ มีเข้ามาง่ายก็ใช้ง่าย ใช้เงินคล่องมือมากเลยค่ะ ช่วงนี้นะคะ ในเรื่องของการเงินของชาวราศีสิงห์ค่ะ พากันมาดูดวงก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกคนนะคะ ขอให้คุณสู้กับทุกเรื่องค่ะ ขอให้คุณมีความสุขในเรื่องของหน้าที่การงาน ขอให้คุณใช้เงินอย่าง มีสตินะคะ ช่วงนี้ก็สู้ๆนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ